เอาใหม่ เอาใหม่
นี่คือการแสดง
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lili One Channel นะคะ วันนี้นะคะลี่ก็จะมาตอบข้อสงสัยของสาวๆหลายๆคนนะคะ ที่ว่ามีประจำเดือนแล้วสามารถลงเล่นน้ำได้หรือไม่นะคะคำตอบก็คือ ได้นะคะ แต่ จะต้องใช้ผ้าอนามัยแบบสอดนะคะ แล้วก็สำคัญเลยนะคะ คือเราจะต้องใช้ตอนที่แบบว่าประจำเดือนเราอะมีน้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงวันแรกๆอ่ะคือประจำเดือนเราจะมาค่อนข้างเยอะ อันนี้คือพูดได้เลยว่าไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะลงไปเล่นน้ำเนี่ย คือมันอาจจะมีการเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้นะคะ แล้วเวลาเราใส่เนี่ย ก็คือว่าก่อนลงเล่นน้ำอะค่ะ เราควรเปลี่ยนอันใหม่นะคะ ลงไปเล่นน้ำ แล้วก็แท็บมาค่ะ ไอ้ส่วนที่เป็นเชือกที่เอาไว้ดึงออกอะค่ะ เก็บดีๆนะคะ อ่า แท็บไปไว้ที่ร่องก้นหรืออะไรก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นน้ำไปแบบใครใส่บิกินี่อย่างเงี้ย แล้วแบบสายมันโผล่มานะ โอ้โห มันก็จะเป็นอะไรที่แบบน่าอายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเก็บดีๆเนาะ แล้วก็หลังจากที่เราเล่นน้ำแล้วนะคะ ก็ควรที่จะรีบเปลี่ยนอันใหม่ทันทีนะคะ แล้วก็ไม่ควรใส่นานเกินไปนะคะ ประมาณแบบเล่นน้ำเต็มที่ก็แบบ สามสี่ ชั่วโมงเนาะ ก็ถอดออกได้แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าคิดว่าจะใช้ผ้าอนามัยแบบแผ่นนะคะ อือหือ ไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราลงน้ำไปแล้วเนี่ย แทนที่มันจะอ่าซับเลือดประจำเดือนของเราเนี่ย มันกลับที่จะดูดน้ำทะเลหรือว่าน้ำในสระว่ายน้ำไปแทนนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะใส่ผ้าอนามัยแบบแผ่นนะ ถ้าเกิดเราไปเล่นน้ำทะเลอย่างเงี้ย สมมติว่าเล่นเล่นอยู่แบบสนุกสนานมากเลย แล้วแบบว่า <laughs> อยู่ๆผ้าอนามัยหลุดออกมานะคะ เพราะเนื่องจากกาวมันเสื่อมประสิทธิภาพนะ พอมันโดนน้ำใช่ไหมนะ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบน่าอายมากนะคะ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะคะ แบบแบบแผ่นเนาะ และเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของน้องของเรานะคะ ถ้ามีประจำเดือนก็หลีกเลี่ยงการลงน้ำจะดีที่สุดนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ลี่ก็อยากที่จะเล่นน้ำอะค่ะ เพราะเนื่องจากว่าครอบครัวนะคะ พากันมาเที่ยวที่เกาะช้างเนาะ ก็เลยแบบ ก็เกิดวันนั้นของเดือน <laughs> แต่ว่าคือมันมีมาแล้วประมาณสามวันแล้วนะ ก็คือตอนนี้ปริมาณของเลือดประจำเดือนอะคือมันน้อยนะ วันนี้นะคะ ลี่ก็จะ ไปเล่นน้ำครั้งแรกนะคะ ในช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเล่นน้ำมาแล้ว แล้วเดี๋ยวลี่จะเล่าความรู้สึกนะคะว่ามันโอเคขนาดไหนนะ
ปรับอุณหภูมิก่อน ลงเล่นน้ำ อยากขี่ด้วยอ่ะ
ขึ้นได้เปล่า
ลงแล้วนะ
เฮ้ยลึก
มารีต้องไปอยู่บนนั้นก่อนนะคะ ไหน เจ็บเท้าอ่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่
อันนี้คือการแสดง
ลากป้าลี่ไปตรง
แล้วยูริไม่มานั่งตรงกลางนี่เหรอ
น่ะ ดันไปทางกลาง ตรงกลาง
ไปยังไงเนี่ย
ดันไปสิ
หันหลังกลับไม่ลง อย่างนี้เหรอ
สำหรับการใส่ผ้าอนามัยแบบสอดนะคะ ตอนที่มีประจำเดือนแล้วก็ไปลงเล่นน้ำครั้งนี้นะคะ ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ ก็คือไม่รู้สึกว่าเหมือนมีประจำเดือนเลยนะคะ โอ้โห สบายมากๆค่ะ ก็แต่ทางที่ดีนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ขึ้นจากน้ำแล้วก็รีบเปลี่ยนอันใหม่ทันทีนะคะ หรือว่าเปลี่ยนไปใส่แบบแผ่นก็ได้นะ เพราะเราขึ้นบกแล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ ติดตามกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ